แกล้งน้องนะนอนแล้ว นอนนอน ไปงับขาน้องอีกแล้ว หยุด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  หยุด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  หยุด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  ไปแล้ว หยุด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  หยุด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 ถอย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 แล้วถอย ถอยไม่เอา โอ้โห ถอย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  ถอยแล้ว อย่าเหยียบน้องถอยถอย ถอยเลย ถอย ถอย ถอยเลยถอย ถอยถอยถอย อย่าแกล้งน้อง ถอยถอยถอยหยุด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 ถอยถอย ถอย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  ถอยถอย ถอยเลย อย่าแกล้งน้องถอยถอย ถอย ดูดูฮะไม่ยอม ถอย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  ถอยแน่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  ถอยถอย
แกล้งน้องไงฮะ แกล้งน้องไงเราอะฮะ แกล้งน้องไง แกล้งน้องเหรอ ฮะ แกล้งน้องเหรอ
แกล้งน้องแกล้งน้อง
แกล้งน้อง แกล้งน้องไงฮะ ฮะ ฮะ นี่อยู่นี่อยู่นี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 ่ นี่แฝดอยู่นี่ แฝดอยู่นี่ ไม่เอา
แน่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 อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
แกล้งน้องแกล้งน้อง
อย่าแกล้งน้องหยุดเลย หยุดหยุดหยุด
ไม่แกล้งน้องไม่แกล้งน้อง
หยุดหยุด นั่นนั่นโอ้โหโอ้โหเอาเอาเอา
แกล้งน้อง
เอา
แกล้งน้องแกล้งน้อง แกล้งน้องเหรอ
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
ฮะ
ไปละ
แกล้งน้องเหรอ นอนต่อ ฮะไง หลับไงง่วงง่วงนอน ง่วงนอน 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 ง่วงนอนไง ฮะง่วงนอน โอ้นอนตูดโด่ง ลงเฟซไงนะ
YouTube ครับ
YouTube
ฮะ YouTube มานาสตอรี่
อืม
ก้องเอ้ยหยุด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 ชายใหญ่หยุดหยุดหยุด
โอ้ยแกล้งน้องแกล้งน้อง
หยุด
น้องอีกแล้ว
ชายใหญ่หยุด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 
แกล้งน้อง แกล้งน้องแกล้งน้อง
โอ้ยแม่ไปนิดเดียวมาทำน้องอีกเลยชายใหญ่
เออห้ามไม่ฟังเลยเนี่ยไปเลยไม่ง่วงก็ไปเลย
แกล้งน้อง
น้องง่วงอ่ะลูกเอ้ย ชายใหญ่มือน้องนอนมานอนก่อนให้น้องนอนที่หลังมานอนเดี๋ยวนี้มา
ใหญ่
เอาละครับ
อย่ามาทำน้อง
แม่รีมาห้ามแล้ว
นอน นอนลง นอนลง ลง ลงนอน
ไอ้ที่แกล้งไง
นอนลง ลง นอนเลยนอนตรงนั้นดิ นอนเราจะให้นอนน้องต่อ นอน อะไรอันนี้ไม่เอาใช่ไหมอันนี้ไม่เอา ไม่เอาโยนไปทางโน้น นอน มา นอนบอกให้มันนอน
แกล้งกันจนตื่นแล้วนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวน้องนอนนะเดี๋ยวน้องนอนนะเดี๋ยวนะน้องจะนอนแล้วอึ๊บอึ๊บ
เนี่ยแฝด แฝดเนี่ย
อึ๊บนอนเลยลูกอึ๊บ
อันนั้นช้าง
อึ๊บ อึ๊บ น้องจะนอนนอนลูกนอน
นอนนอนโอ
หนูง่ว้งนอนค่ะหนูง่วงแต่พี่ชายชอบแกล้งหนู หนูในตาแดงหมดแล้วง่วงอ่ะ กินนมก็เยอะเมื่อกี้กินนมไปเยอะเลย กินนมก็หมดแล้วนั่นน่ะยิ่งเล็กชายใหญ่กินไป200มั่ง
จะหลับแล้วจะหลับ
จะหลับแล้วตาปิดแล้วลูกโอ้หลับลูกหลับง่วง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 ครับนอน
หนูกินข้าวยัง กินได้ยัง
หนูกินไม่ได้ค่ะหนูกินไม่ได้ค่ะ
หนูกินไม่ได้เหรอ
ต้องให้
ได้ค่ะแม่ต้องให้แม่เร็วๆนะหนูเอ้ยทำอะไรกันเดี๋ยวรถจะมาแล้วนะ
แม่ อันนี้
อันนี้ตัวเมีย
อันนี้เนี่ย
เมีย
คู่
นอนเลยลูกนอนลูกนอนโอ้นอนลูกนอนโอ้ลูกโอ้
แฝด คู่เดียวในโลก
ง่วงง่วง
นี่ชายใหญ่ชอบไปแกล้งน้อง
โอ้โหแม่แม่แม่
แม่กินแอปเปิ้ลมา
อึ๊บ อืม นอนเลยลูก
ลูกยังกินไม่ได้
กินนมอยู่
มาเอาเลย
โอ้โหมันอะไรกับน้ำก็อะไรเนี่ย
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ ไอ้ถ่ายรูปหน่อยดิ
ลุงงอนแล้วนู่นน่ะไม่นอนแล้ว
มือกล้องถ่ายรูปหน่อย
สะดุ้งแล้ว สะดุ้งแล้วหลับแล้ว
ถ่ายรูปหน่อยดิโอ้โห อ้วนว่ะอ้วนว่ะ
ไปคนตาย
เออ
ครับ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 สักครู่เดี๋ยววันโมทามวันโมทาม ครับครับครับโอ้วัน
อ๋อหวัดดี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 
นอนเลยลูกนอนเลย
หวัดดีเมื่อกี้หวัดดี
นอนมา
อ๋อดี
นอนมาหนูพี่ชายบนแล้ว
เมื่อกี้ว่าเห็นโต๊ะเนี่ย
พี่ชายบนแล้ว
เมื่อกี้ผ่านหน้าย่อเห็นไหม
นอนยังไง
เออ
ยังไงโอ้
ก็หนูอ้วนจังเลยอ่ะ
นอนไม่ได้เอ้ยเอ้าคน
เฮ้ยขี้ ลูกขี้โอ้โห
ลูกพี่บ่อยบ่อยบ่อยลูกพี่
เที่ยวด้วย
วิถีช้างน้อย
ทำไมเรียกแกเหรอ
ท้องเสียเนี่ย
กินนม
เหรอ เหรอไม่เป็นก้อนเหรอเป็น
นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับวิถีช้างน้อย ชอบแกล้งน้อง